สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็มาอยู่ที่สวนแตงนะครับสวนแตงกวา นะครับผม นี่บรรยากาศเป็นไงพี่น้อง เออบรรยากาศอยู่บนควนนะครับบนควน นี่ดูทิวเขา สวยมากเลย นี่เจ้าของสวน <laughs> เออปลูกร่วมกันกับแม่ นะก็ สามพันสี่พันต้นนะครับก็พอได้เก็บขายผมกะว่าจะมาช่วยปลูกมาไม่ทันนะครับพี่น้อง มาไม่ทัน <laughs> นี่บรรยากาศนะครับ นี่เป็นเป็นแตงกวาทั้งนั้นเลยนะครับที่ปลูกตั้งไว้ นะครับก็ประมาณสักกี่วันได้แล้วนี่สักสักเดือนหนึ่งได้หรือไม่ไม่ถึงนะไม่ไม่ไม่ถึงเดือนนะครับพี่น้องไม่ถึงเดือน ก็ประมาณครึ่งเดือนได้แหละมั้งอ่า ก็ตั้งแต่หยอดใส่เม็ดลงไปในหลุมนะครับมันก็ขึ้น นะครับอ่าประมาณครึ่งเดือนนี่บรรยากาศขนำนะครับบนบนเขานะครับขนำอ่าหรือว่าจะเรียกว่าบ้านก็ได้นะครับโอ้น่าอยู่มากเลยนะครับของ ของพี่สาวนะครับก็มาชมวิวกินกินลมกินบรรยากาศได้นะครับ นี่ สวยสวยสวยงาม อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปลงไปดูใกล้ๆ อ่าเดี๋ยวจะพาลงไปดูใกล้ๆ อ่าเนี่ยครับพี่น้องก็มีผักเยอะแยะเลยเพิ่งจะปลูกนะครับอันนี้ก็ผักผักเหลียงนะครับผักเหลียง นะครับเป็นยอดเหลียงลวกกะทิอร่อยนะครับผม อ่า ปลูกผักเหลียงนะครับอันนี้ก็อ่ะจะเป็นแตงกวานะครับพี่น้อง จะเป็นแตงกวา อ่าที่แม่กับลุงปลูกตั้งไว้นะครับผมกะว่าจะมาช่วยปลูกถ่ายคลิปให้พี่น้องดูก็ไม่ทันนะครับผม อ่าไม่ทันก็ปลูกเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นะครับผมอ่ามีทุเรียนด้วยทุเรียนปลูกทุเรียนไว้ด้วย นะครับ นี่ทุเรียนต้นทุเรียนเพิ่งจะลงนะครับผมเพิ่งจะลงทุเรียนนะปลูกบนควนบนเขานี่อ่า มันต้องมีต้องมีน้ำด้วยถ้าปลูกทุเรียนนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นแตงกวา นะครับ อ่านี่ก็จะเป็นน้องมาติน <laughs> อ่ามาเที่ยวด้วยพามาเที่ยวด้วยวันนี้พามาเที่ยวสวน นะครับผม อย่าอย่าอย่าเหยียบแตงนะ นี่พี่น้องก็ เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่พอได้เก็บนะครับผม เพราะว่าพื้นที่ราบนี่น้ำจะท่วมหมดเลยปีนี้นี่เป็นพื้นที่ไอปีนี้นี่น่าจะแพงแตงน่าจะแพงเพราะว่าพื้นที่ราบน้ำท่วมปลูกกันไม่ได้นะครับผมเสร็จแล้ว นี่เรามีที่อยู่บนเนินแบบนี้นี่คือ สบายเลยง่ายเลยนะครับผม ง่ายเลย อ่ะพี่น้องดูบรรยากาศ นี่เป็นขนำเชิงเขานะครับขนำเชิงเขาโอ้ผมชอบมากเลยบรรยากาศผมอยากอยู่ไอ้แบบนี้มากเลยนะครับ อยากอยู่วิถีชีวิตแบบนี้มากเลยสบาย นะครับผมไม่ยุ่งกับใคร อ่าดูพี่น้องดู บรรยากาศรอบๆนะครับวันนี้นี่ฟ้าฝนฟ้าก็ยังงึมๆอยู่นะครับผมตกตั้งแต่เมื่อคืน นะครับ พื้นที่ราบก็น้ำท่วมแล้วฝนตกยังไม่หยุดเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลย นะครับผมนี่ด้านบนอะไรก็ปลูกแตงหมดเลย นี่ อ่านะครับพี่น้องก็อ่ะมาอยู่บนสวนนะครับอ่าพอดีวันนี้มีภารกิจนะครับมีภารกิจก็ไปบ้านญาติที่อ่าที่บ้านญาติเสียก็เลยมาแวะที่สวนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับผมมาแวะที่สวนแป๊บหนึ่งนะครับก็มาดูสวนก่อนสวนที่ว่าแม่ปลูกตั้งไว้นะครับอ่า แม่ปลูกตั้งไว้อ่าที่บนควนนะครับปลูกตั้งไว้กับลุงนี่คือหมดเลยอ่าที่โล่งๆนี้หมดเลยนะครับอืม ก็ได้ปลูกปลูกกันตั้งไว้ผมกะว่าจะมาช่วยปลูกเสร็จแล้วก็มาไม่ทัน <laughs> ก็ ตอนที่ว่าเก็บนะครับก็ประมาณเดือนกว่าๆก็สามารถเก็บได้ตอนที่เก็บ ตอนที่เก็บนี่ผมน่าจะอยู่ที่นู่นอีกนะครับ <laughs> ก็คงไม่ทันอีกนะครับแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะครับก็มีพี่ๆน้องๆก็มาช่วยเก็บกันนะครับอของผมนี่ จะอยู่ด้านบนนะครับสวนจะอยู่ด้านบนนู้นนะครับผมจะเป็น จะเป็นเขาเลย พี่น้องเห็นไหมนู่นเขาลูกนั้นเลยนะครับผม <coughs> กะว่าจะ สร้างขนำตั้งไว้สักลูกหนึ่งไว้กินลมชมวิวนะครับผม มาพักผ่อนมาอะไรพักผ่อนหย่อนใจก็เราได้มาอยู่ได้มาอาศัยนะครับผมนี่คือผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับชอบบรรยากาศแบบนี้ คือจะไม่ยุ่งกับใครนะครับก็อยู่ตามธรรมชาตินะครับอยู่ตามธรรมชาตินะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นู่นของผมก็ อ่ามันต้นไม้มันบังนะครับพี่น้องต้นไม้บังผมกะว่าจะเอาให้พี่น้องดู นู่นเลยลูกนู่นเลยของผม อ่าพี่น้องเห็นไหมเนินนั้นอ่ะ เออเนินนั้นใช่เลย นะครับก็อ่ากะว่าจะเอารถแมคโครขึ้นไปตัดไอ้ขั้นบันไดนะครับแล้วก็ว่าจะปลูก จะปลูกทุเรียนบ้างปลูกยางบ้างปลูกผลไม้บ้างนะครับสะสม ปะปนกันไปนะครับผม ก็ยังยังไม่ได้ทำเลยนะครับยังรกอยู่เลยยังเป็นต้นยางต้นยางนี่ปลูกตั้งไว้ประมาณ ยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ไม่มีใครมาทำไม่มีใครมากรีดเสร็จแล้วก็มันล้มไปบ้างล้มไปบ้าง หญ้าขึ้นคลุมบ้างก็เลยทิ้งทิ้งกะว่าจะ อ่ากะว่าจะตัดอ่ากะว่าจะตัดเอาแมคโครขึ้นไปอ่าพังขั้นบันไดปลูกใหม่นะครับผมอ่าว่าจะทำใหม่ นะครับอ่าติดอยู่นิดเดียวนะครับผมติดอยู่นิดเดียวที่ว่ายังไม่มีงบ <laughs> ยังไม่มีงบต้องเก็บก่อนนะครับต้องเก็บก่อนอ่าเดือนละนิดเดือนละหน่อยนะครับผมอ่าเพราะว่าค่าแมคโครค่ารถแบบนี้นี่มันแพงนะครับมันจะแพงก็ต้อง เก็บเล็กเก็บน้อยนะครับก็เก็บไปเรื่อยก็เดี๋ยวก็ได้เองนะครับผมอ่ากะว่าจะทำ อ่าด้านบนนู้นนะครับก็เดี๋ยวผมสร้างจะสร้างขนำสร้างอะไรตั้งไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าตอนตอนที่ทำนะครับตอนที่ทำยันเสร็จนะครับตอนที่สร้างขนำเลยเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันนะครับและก็จะให้พี่น้องได้ชมวิวกันด้วยนะครับผมอ่า ขนาดเราอยู่ตรงนี้นะครับขนาดเราอยู่ที่บ้านนี่อันอันนี้เป็นบ้านของพี่นะครับอ่าเป็นขนำของพี่ นะครับก็อ่า ขนาดที่บ้านหลังนี้นะครับวิวก็ยังดีเลยบรรยากาศยังดีนะครับ อ่านี่นะครับก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่น้องจะประมาณนี้เลยนะครับก็ ด้านบนนู้นนะครับอ่ามันจะมีโครงการอยู่ด้วยนะครับผมจะมีโครงการอ่าของ อ่า ของอะไรอ่ะลุงนับกล้องอะไรอ่ะ อ่า <coughs> โครงการของนายนายกนะครับนายกอบตขอมานะครับผมก็ด้านบนหลังจากสวนผมนะครับหลังจากสวนผมไปฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับผมจะเป็นจุดชมวิวนะครับด้านบนนู้นนะครับผมก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับก็เขาขอโครงการมาแล้วว่าไอจะมีกระเช้าลอยฟ้านะครับผมจะลงยาวไปนู่นเลยลงยาวไปนู่นเลยไปอ่าวสีเมืองฝั่งนู้นนะครับอ่าเห็นพี่น้องเห็นไหมที่อ่าเป็นทิวเขานู่นนะอ่าเขามีกระเช้าลอยฟ้าไปฝั่งนู้นพอดีเลยผ่านสวนผมพอดีเลยพี่น้องอ่าดีมากเลยนะครับผม อ่าถ้าอ่า อ่าถ้าเขาทำเสร็จนี่โอ้ยที่น่าน่าจะราคาพุ่งอีกนะครับอ่าดูพี่น้องของผมนี่อยู่ด้านบนเนาะอ่า <laughs> ยังรกอยู่เลยพี่น้องเห็นไหมเออยังรกมากนะครับก็ยังไม่ได้มีเวลาทำยังไม่มีงบนะครับเดี๋ยวถ้ามีงบเดี๋ยวผมก็จะมาทำนะครับผมอันตรงนี้ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นของพี่นะครับเป็นของพี่สาวนะครับผมอ่า ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมวิวสวยพี่น้องวิวสวยนี่ดูทิวทัศน์นี่ไปไกลเลยนะครับ ถามว่าสูงไหมตรงนี้ก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับไม่สูงแต่ว่าไอ้ด้านล่างนี่มันจะต่ำกว่ามันก็เลยเห็นทิวทัศน์หมดเลยนะครับเห็นไปถึงพัทลุงเลยพี่น้อง อ่านี่เขาลูกนู้น อ่าเขาลูกนู้นจะจะเป็นพัทลุงนะครับเขาลูกนั้นอ่ะ อ่าเป็นพัทลุง
ไปเกตก็ก็เปียกไป
เออ นี่พี่น้องดู นะครับผมก็อ่าเด็กก็กวนด้วยเด็กเด็กนี่กวนมากเลย เด็กคนนี้นี่อ่าเต้าแก่ตินเต้าแก่ติน <laughs> นะครับก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวมีอะไรอ่าดีๆนะครับ ผมเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ผมอ่าวันนี้ก็มาถ่ายเล่นกันเฉยๆนะครับ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ